สวัสดีค่ะ สาวตายสิพามากินตำไทเลยนะคะ ร้านน้องสาวค่ะ ถึงแล้วค่ะ ป้ายใหญ่ๆด้านหลังนี้เด้อค่ะ เชิญไปด้านในเด้อค่ะ ป้ายใหญ่ๆตำไทเลยเด้อจ้า ไปเบิ่งเมนูข้างในกันค่ะ ขนมจีนฮ้อนตำดองแดงตำซั่วทะเลตำป่ามีทุกอย่างเด้อค่ะ
ค่ะมื้อนี้กันสิพามาเฮ็ดขนมเส้นเนาะขนมเส้นบีบสด เดี๋ยวจะให้เบิ่งก่อน อันนี้เป็นแป้งสดๆเลยเนี่ยจ้ะประมาณซ้อนครึ่งจ้ะประมาณซ้อนครึ่ง
ช้อนครึ่งเนาะ
ประมาณซ้อนครึ่งจ้ะเดี๋ยวเนาะ
ช้อนครึ่งต่อหนึ่งเสียง
แมนตอนนึงเปลี่ยน น้ำนี่ต้องน้ำนี่ก็ต้องแบบให้เดือดก่อนนะถ้าบ่เดือดแป้งเหมือนจีบ
ต้องเดือดประมาณนี้ครับ
ถ้าถ้ามันบ่เดือดแป้งมันจีบ่สุกไงนำการสิจับตัวไปก่อนนี่อ่ะวันนี้เราก็มาสิมาจุ่มน้ำก่อน จุ่มน้ำนี่จุ่มประมาณสองน้ำจ้ะ
ว้าว
อันนี้น้ำแดงแล้วก็มา แล้วก็มาน้ำสอง น้ำสองก็แบบ
ก็คือล้างเส้นให้มันใสสะอาดเนาะ
แมนแล้วก็บอกให้มันจับตัวจ้ะ
อืม
บอกให้มันจับตัว
สามสอง
สวัสดีค่ะส้มโอนะคะ แม่ค้าส้มตำจ้ะส้มตำไทเลยนะคะบายขนมจีนเส้นสดนะคะ วันนี้จะพามาดูตำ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 ซั่วแล้วก็จะมีตำดองแดง อันนี้เดี๋ยวเอาตำดองแดงเนาะเดี๋ยวมาดูนะคะ จะมีตัวนี้ ผักชีฝรั่งใส่เลยนะให้มันสวยๆ
อันนี้คือดองแดงนะครับเส้นดองแดง
อันนี้อันนี้ จะหรือว่าแบบเลยเส้นดองแดงนะจ๊ะเส้นดองแดง
อ่าเป็นเส้นดองแดงนะครับ เส้นดองแดง
เส้นดองแดง นี่จ้ะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ซั่วทะเลนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนก็สั่งแม่ค้าได้เลยเนาะ ร้านจะอยู่ที่ ตลาดไซทองนะคะระหว่างซอยสิบสามถึงสิบห้าแต่ถ้าเช็คอินมาตลาดตลาดไซทองเจ็ดแปดเก้าก็ได้เลย
โอ้น้ำลายแตกเลยพี่น้อง
หอมหอม
หอม
หอมปลาร้ามากเลย อันนี้นะคะ อันนี้คือตำซั่วทะเล
อันนี้เราจะเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับลวกเส้นลวกอะไรไว้
ใช่ค่ะ
เพื่อมายำทีเดียวเลย มายำมาตำทีเดียวเลย อืมน้ำลายแตกพี่น้อง
มาดูจ้ะ
อืม
นี่แม่ค้าจะเป็นคนชอบรสจัด อ่ะดูสีสันก่อนจ้านี่
ยั่วๆครับ
นี่
เส้นสดนี่มันจะเหนียวนะครับ
นี่ดูนะคะ
ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านน้องนะคะ แซ่บนัว
เป็นน้องสาวสาวต่ายเลยนะครับ
แม่ค้าก็แซ่บค่ะ อร่อยทุกอย่างค่ะ
แม่ค้าก็อร่อยนะครับ
ส้มตำก็แซ่บแม่ค้าก็แซ่บค่ะทั้งแซ่บทั้งอร่อย
ทั้งแซ่บทั้งนัวจัดจ้านค่ะ
นะ
เดี๋ยวจะทำอะไรครับผม
เอ่อวันนี้จะทำตับหวานนะคะตับเด้งตับหวานตับเด้ง ก่อนเนาะ
ใส่น้ำซุปลงไปนะครับ
ซุปนะคะ ต้องหน่อยก่อน
ตับหวานเด้งๆ
อันนี้จะเป็นสูตรของหนูเอง
ดูไหมค้าครับเด้งๆ
แม่ค้าก็เด้งด้วย แม่ค้าก็เด้งตับหวานก็เด้ง
นี่ครับพี่น้องตับเด้งๆ
หอมแขก
หอมนะหอมแขกเนาะ
อ่าหอมแขกแล้วก็จะมี ต้นหอม นะคะ มาคน จะบอกว่ารสเด็ดมากที่เด็ดของร้านเลยค่ะ จะใส่สาหร่ายไป บอกเลยถ้ามากินตับหวานร้านนี้จะไม่ผิดหวังแน่นอน
แม่ค้าก็หวานครับผม
แม่ค้าก็หวานทั้งหวานทั้งเปรี้ยวด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ไตพามากินร้านตำไทเลยร้านน้องสาวด้วยจ้ะ น้องเฝ้าน้องส้มโอจ้ะเปิดร้านใหม่เพิ่งเปิดได้สองอาทิตย์ค่ะ
อันนี้ส้มตำไทเลยเนาะ
จ้ะ
อันนี้จะมา
มีอย่างแน่
เมนูมานำเสนอเนาะอันนี้จะเป็น ตำซั่ว ดองแดงนะคะตำซั่วดองแดงแล้วก็จะมี ตำซั่วทะเลนะคะแล้วก็จะมีเมนูเด็ดที่เป็นอันนี้เลยก็คือตับหวานเนาะตับหวานนี่หวานหวานเดียว
นุ่ม
เป็นไฮไลท์ของร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะแมน
นุ่มจีนน้ำยาก็มีด้วยจ้ะแต่อันมื้อนี้นะน้องบ่ใครสะดวกปานใดค่ะ
ค่ะ
ติดติดขัดหน่อยนึงจ้ะก็เลยบ่ได้
ขนมขนมจีนขนมเส้นแถวนี้จะบีบแบบเป็นแบบบีบสดๆเนาะทางร้าน
เส้นสดจ้ะ
ใช่ค่ะบีบสดๆ
แล้วเราเอาคนกลางๆมานั่งทำไมนะ
อ่าอันนี้หลานคนสวย
อันอันนี้ชื่ออะไรนะพูดดังๆสิ
อันนี้นะ
โอเคโอน้องอันดาอันดาค่ะชื่อน้องอันดาน้องอันดานี่หุ่นอะ
หนูกินอะไร อันนี้หนูเรียกอะไรหนูกินอะไรลูก
อันนี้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 เขาเรียกอะไร
ดองดองแดงน้ำปลาหวาน
เส้นดองแดง
เส้นน้องแดงนะครับ
ดองแดงน้ำปลาหวาน
เส้นน้องแดง เขาอยากออกกล้องนำจ้าร้านสาวจ้ะ อ่ะนับเลขสิลูกเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
หด
หก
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 โอ๊ต
ฮะหก
หก
หดเหรอ ใครใครทำน้ำหด ใครน้ำหด
อ่ะพูดน้ำตกสิลูกน้ำตก
น้ำตกน้ำตก
ใครตด
หนูจะไปเที่ยวน้ำตก
เราจะไปเที่ยวน้ำตก
จะไปเที่ยวน้ำตกค่ะ
เราจะไปเรียนน้ำตด
หนูตกใจ
หนูตกใจ
หนูตกใจหนูตกใจ
หนูตก หนูตกใจ
หนูตกใจ หนูฉี่แตก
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 มามาหิวแล้ว
มา
เริ่มกินกันเลยเด้อจ้า
มา มานะคะมาชิมกันเลย อร่อยอร่อยไหมคะ
ตอนแรกตอนแรกเราแมวบอกว่าไม่อร่อย
ตับหวานจ้ะ
อืมแต่ตอนนี้อร่อยแล้วใช่ไหมโอเค อืม
มีการมาขายเรา
อืม
อืม
เรากินบอกให้บอกว่าไม่อร่อย
แม่ค้าจะชอบรสจัด รสจัดเลย
เส้นสดๆนะแซ่บด้วยจ้ะ เส้นเหนียวนุ่ม
น้ำน้ำ
ตับหวานเป็นไงบ้างหวานไหมพี่ศักดิ์นิ่มไหม
นิ่มนิ่มเด้งจ้ะ
ขออนุญาตใช้มือละมันถนัด อืม อร่อยมากมากอร่อยมากมากไหม อืม อืม
ตับหวานจะคำใหญ่ๆ
เดี๋ยวจะให้ดู
อร่อยไหมคะ
ก็เป็นเส้นดองแดง อันนี้คือเส้นดองแดง เส้นดองแดงนี่จะคล้ายๆกับไอ้เส้นก๋วยจั๊บยวนนะคะคล้ายๆประมาณนั้นนะ นี่เนาะนี่
เป็นเส้นไม่ใช่เส้นขนมจีนเนาะ
อ่า เป็นไอ้แป้งขนมจีนเหมือนกันแต่ว่าเราทำ
เส้นต่าง
เป็นเส้นใหญ่ไปหน่อย ร้านเราก็เพิ่งเปิดใหม่ แวะมาอุดหนุนกันได้เนาะ ที่ซอยวัดด่านตลาดนัดไซทอง
แซ่บทุกอย่างเลยจ้ะแม่ค้าก็แซ่บจ้ะ
นะคะก็แซ่บ
ตับหวานยั่วๆ อืม
อันนาวหน่อไม้ไหม
เนื้อหวานนุ่ม เด้ง ตับตับ วอพี่จะตับตับ
ไก่
ตับตับไปเลย
เราอะไร
แต่ได้ไก่
เนื้อไก่เดี๋ยวย้อยมาให้ใช่ไหมแซ่บปะ แซ่บปะ แซ่บอืมทางร้านอ่ะตอนนี้สาสามารถสั่งได้ในทาง ไลน์ แมน แล้วก็โรบินฮูดอยู่ไกลแค่ไหนก็ส่งได้ค่ะ
หากินยากด้วยจ้ะ นมเส้นบีบสดๆไง
อันนากินไก่ลูกอ่ะ แซ่บปะอันนาไก่อ่ะ
กินเลยลูกกินไก่กินอร่อยอร่อยนู่นนะ
อืม
อืมเห็นเริ่มย้อยอ่ะ
ถ้า ถ้าใครไม่เชื่อนะคะต้องมาลองนะร้านเนี้ยอร่อยมาก
ยายเป็นเลือดตา
อืมยายก็เป็นลูกค้า
นี่ตับหวานจ้า
ยายกินทำไม
นี่ดูสิเดี๋ยวมันล้างนะครับตับหวาน
อันนี้เด็กเสิร์ฟที่ร้านนะคะ ใครมาก็จะเจอเด็กเสิร์ฟคนนี้ค่ะ เด็กของแท้จ้ะ
ต้องมีพอแล้วนี่ทำไม
ลืมชิมต้องแดง อืม แซ่บจ้ะ น้ำปลาร้านัวนัวค่ะ
ซอสได้ติดใจตับหวานนั่น
ตับบานแซ่บ ตับบานนี่เป็นแบบเป็นที่เด็ดของทางร้านเลยจ้ะ
เนี่ยมี อืม
แผล
ดองแดงคำใหญ่ๆจ้ะ
ไม่ใช่นะ
อิ่มแล้วเด้อค่ะ เกียงไก่ไก่อันดากะเกียง ตับหวาน ชนะเลิศ เกลี้ยง
ให้ไหนนำหนึ่ง
ตับหวาน
ให้แหละให้ให้แนะนำหนึ่ง
ตับหวานอันดับหนึ่ง
ตำหวานหวานตับหวานแมลง
ตำน้องแดงจ้ะตำซั่วทะเลค่ะ
ตำน้องแดง
กันนมจีนบีบฮ้อนๆกระแซบเด้อค่ะ มาแวะได้ค่ะ อันดาอร่อยไหมลูก เป็นยังไงมั่งลูก ต้องพูดว่ายังไง
อร่อยอร่อยต้องทำไงนะอร่อยไงทำไง
พูดเมื่อกี้ ดังๆ
เยี่ยมไหม
อร่อยมากค่ะ
เยี่ยม
ไทยมากค่ะ
อืม มาเชิญมาร้านหนูนะคะ บอกด้วยลูก
เชิญมาร้านหนูนะคะ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลย
หนูเสิร์ฟเองค่ะ
หนูเสิร์ฟเองค่ะ
เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
เฮ้ย
วันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ให้น้องสาวฝากร้านแป๊บนึงค่ะ
จ้ะอ่าขออนุญาตฝากร้านนิดนึงเนาะร้านนะคะเป็นร้านที่เปิดใหม่ ตั้งอยู่ที่ตลาดไทรทองนะคะซอยวัดด่านสมุทรปราการระหว่างซอยสิบสามแล้วก็สิบห้านะคะหรือว่าเช็คอินมาที่ตลาดไทรทองอ่าเจ็ดแปดเก้าก็ได้ค่ะ สามารถสั่งไลน์แมนได้หรือว่าอ่าโรบินฮูดได้จ้ะมีบริการนะคะ ร้านเปิด เปิดทุกวันเนาะแล้วก็เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มจ้า ลองมาชิมดูนะคะมีหลากหลายเลยตับหวานส้มตำไก่ย่างหรือจะมาหน้าร้านก็ได้นะคะ
อร่อยทุกอย่าง แม่ค้าก็แซ่บค่ะ เฉพาะแม่ค้านะคะ
แม่ แม่ค้าก็แซ่บค่ะส้มตำก็ยิ่งแซ่บ
อีกหน่อยก็จะเปลี่ยนร้านเป็นตำไทเลยนมโตนะคะ
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ